รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมโน้ตทวัฒน์ครับ และที่กำลังรับชมกันอยู่นะครับ นี่คือรายการจริงเหรออ๋อเหรองานวิจัยช่วยไทยได้ครับ เราจะมาตอกย้ำกันทุกเทปทุกทริปแบบนี้นะครับ ว่างานวิจัยเนี่ยช่วยไทยได้จริงๆครับผม ครั้งนี้เหมือนกันนะฮะ ครั้งนี้เรามาที่จังหวัดศรีษะเกษครับผม เดินทางมาตามหางานวิจัยชิ้นหนึ่งครับ ซึ่งเกี่ยวกับ สมาร์ทโฟนครับ เกี่ยวกับสารสนเทศครับ เกี่ยวกับสตีฟจ็อบส์เกี่ยวไม่เกี่ยวนะไม่สตีฟจ็อบส์ไม่เกี่ยวคุณผู้ชมครับไม่ต้องเอาเข้ามาครับให้เขานอนหลับสบายไปนะครับผม สมาร์ทโฟนครับแล้วก็สารสนเทศแล้วมาไกลกันถึงที่นี่แล้วอยู่ดีงานวิจัยอะไรครับมารวมกันได้แบบนี้ค่อนข้างงงอะนะฮะเดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับแต่ขอแนะนำอย่างหนึ่งนะครับงานวิจัยชิ้นนี้ครับพ่อแม่มือใหม่นะครับผมแหมจับตาดูไว้เลยครับเพราะว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากๆครับพร้อมแล้วก็ตามผมไปเลยครับเชิญครับ เออ นะครับอ่าแล้วถึงแล้วครับ ถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโกธาเรียบร้อยแล้วครับ เข้าไปหาอาจารย์ข้างในดีกว่าครับ เชิญครับไป สวัสดีครับ
อ่าสวัสสวัสดีครับคุณโน้ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห นะครับ ในที่สุดเราก็เจอแล้วครับผมทั้งอาจารย์และท่านผอเลยนะครับผมอาจารย์ครับอาจารย์นัดผมมาที่นี่ทำไมครับ นี่มาในเขตพื้นที่จังหวัดศรีษะเกษแล้วนะครับเนี่ย แล้วโรงพยาบาลที่นี่ก็ตั้งอยู่ในจังหวัดศรีษะเกษ แล้วเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ โทรศัพท์มือถือสารสนเทศอะไรเนี่ยให้คือยังไงครับ
สำหรับงานวิจัยเข้ามาสู่โรงพยาบาลได้ยังไง
ครับผม
นะ คุณโน้ตจะต้องอาสอบถามรายละเอียดจากท่านผอโดยตรง
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เออท่านผอครับ ผมก็ติดเสียงหล่อมาจากอาจารย์ด้วยเลย เราฟังอาจารย์แล้วเหมือนฟังวิทยุ เอ เอ็ม เลย อาจารย์เอาท่านผอครับ นี่ผมเดินทางมาถึงที่นี่ครับ
ครับผม
อยู่ดีเข้ามา ส่วนเกี่ยวเนื่องงานวิจัยได้ยังไงครับผม
เอ่อจากที่เราได้ปฏิบัติงานมานะครับในเรื่องของการให้บริการกับเด็กกลุ่มอายุ
ครับ
ศูนย์ถึงห้า ปีนะครับในการให้ภูมิคุ้มกันโรคแล้วก็ตรวจพัฒนาการนะครับ
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะบันทึกข้อมูลด้วยระบบของพวกเราเองหรือเรียกว่า เจ เอช ซี ไอ เอส นะครับ
ครับ
การให้บริการนั้นการเข้าถึงข้อมูลก็เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเท่านั้น
ครับผม
นะครับแต่ว่าผู้ที่มารับบริการหรือพ่อแม่ผู้ปกครองจะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าสภาพปัญหาของพื้นที่นะครับในวันนัดหมายที่เรามารับวัคซีนเนี่ยนะครับหรือมาตรวจพัฒนาการเนี่ยเด็กมาเยอะ
อ๋อครับ ครับผม ครับ ครับ
นะครับเจ้าหน้าที่มีมีจำนวนน้อยนะครับฉะนั้นก็จะขาดตกบกพร่องในการให้คำปรึกษาหรือว่าแจ้งว่าพัฒนาการของเขาอยู่ในระดับไหนนะครับ
ครับผม ครับผม
และอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือว่าในชุมชนของเรานะครับที่รับผิดชอบแปดหมู่บ้าน กลุ่มเด็กประมาณสองร้อยกว่าคนนะครับ
ครับ
ประมาณห้าสิบต่อห้าสิบเนี่ยส่วนมากจะ นำบุตรหลานไว้กับปู่ย่าตายายนะครับ
ครับผมครึ่งๆเลยนะผอครับ
พอ ใช่ครึ่งต่อครึ่งนะครับพ่อแม่ก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัดหรือที่กรุงเทพนะครับ
ครับผม ครับ
ซึ่งทำให้การที่เรานัดหมายให้มารับวัคซีนหรือตรวจพัฒนาการเนี่ยหลุดหายไป
ครับผม
นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถึงแม้ว่าพ่อแม่ที่ที่อยู่กับลูกเลี้ยงดูลูกจริงๆเองก็มีภาระงานในเรื่องของการเกษตรกรรมเหนื่อยล้ามาอยู่บ้าน
ครับ คือส่วนใหญ่พื้นที่เนี่ยทำการเกษตร
ก็ ใช่ใช่ทำงานเกษตร
เพราะการเกษตรเนี่ยมันต้องอยู่ข้างนอก
ครับ ใช่
อ๋อ ต้องทำนอกบ้านนะฮะ
ครับทำนอกบ้านบางทีกลับมาเหนื่อย
ครับผม
ก็ลืมที่จะมาเปิดดูสมุดในการที่เรานัด
ครับ
เด็กมารับวัคซีน
ครับ
นะครับทางรพสตของเราก็เลยตอบรับที่จะ นำระบบ ในการพัฒนาระบบเนี่ยมาใช้งานในที่รพสตเราครับ
สำหรับส่วนงานวิจัยครับ จริงๆแล้วเข้ามามีส่วนร่วมกับทางโรงพยาบาลนี้ได้ยังไงครับ
วัตถุประสงค์ของงานวิจัยชิ้นนี้ก็คือ
ครับ
เราต้องการพัฒนาระบบสารสนเทศนะครับที่จะมาสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ครับ
ที่นี่นะไม่ว่าจะเป็นท่านผอ.
ครับ
หรือฝ่ายปฏิบัติการเพราะว่าท่านท่านผอ.เองก็เจอปัญหาเกี่ยวกับการนัดหมายนะครับอันนี้คือไปที่มาของการที่เรานำงานวิจัย
อ๋อครับ เลยมาเจอกันพอดี
มาดำเนินการ ครับผม
หลังจากที่ตอบรับงานวิจัยแล้วเนี่ยครับ
ครับ
พอรับงานวิจัยมาปุ๊บ ได้มีส่วนร่วมในงานวิจัยแล้วมีปัญหาอะไรไหมครับ
วัสดุอุปกรณ์ของเรามีอยู่แล้วเรื่องของคอมพิวเตอร์ครับมีเรามีครบหมดเพียงแต่ว่าเรายังขาดในเรื่องของวิชาการแล้วก็ในเรื่องของท่านที่อาจารย์ที่เขาถนัดเรื่องของระบบมาช่วยเรานิดหนึ่งนะครับตรงนั้นแล้วที่รพสตเราเองก็ใช้การบันทึกข้อมูลผู้มารับบริการด้วยระบบของคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ
คืออุปกรณ์มี ครับ ครับ ครับผม ครับ อ๋อ ครับ
เราก็ไม่ได้เพิ่มภาระงาน
ครับ
นะครับเราก็ทำของเราไปตามปกตินะครับเพียงแต่ว่าระบบตัวนี้พอเข้ามาเนี่ยมันทำให้การเข้าถึงข้อมูลของผู้ปกครองนะครับดีขึ้น
อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็การนัดหมาย ของเรากับผู้ปกครองเนี่ย
ครับ
ดีขึ้นเราก็เลยตอบรับครับ
ครับผม
พอเรารู้ว่าท่านผอ.มีข้อมูลอยู่แล้วนะ
อา
เราก็แค่ว่าเอาข้อมูลที่ท่านผอ.มีอยู่แล้ว
ครับผม
เอามาวิเคราะห์ใหม่ คือเป็นการศึกษาข้อมูลนะเอาวิเคราะห์เอามาวิเคราะห์ใหม่ออกแบบระบบใหม่
อ๋อครับ ครับ
นั่นเองนะครับต่อยอดจาก ที่ท่านผอ.มีอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็พัฒนาระบบขึ้นมาอีกระบบหนึ่ง
ครับผม ครับ
ที่จะมาสนับสนุน การปฏิบัติงานของท่านผอ.
ครับ ครับผม
ครับนี่คือ ที่ไปที่มา
ครับผม
ของการเริ่มต้นงานวิจัย โดยพยายามไม่เน้นให้มีเกิดภาระงานใหม่
ท่านผอครับ หลังจากที่รับงานวิจัยมาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ครับ
ทำงานราบรื่นสะดวกสบายขึ้นไหมครับ ในการเข้าถึงข้อมูลนะครับ
ครับคือในช่วงแรกๆเราเองก็มีปัญหากับผู้ปกครองเหมือนกัน ในเรื่องของการใช้โทรศัพท์ในการที่จะไปกดดูข้อความที่เราส่งไปเนี่ยยังยังใช้ไม่เป็นเท่าไหร่ที่เราแก้ปัญหาก็คือว่าเราใช้เบอร์โทรศัพท์ของพ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัด
ครับ ครับ
นะครับในการส่ง เอส เอ็ม เอส หรือข้อความไปในการนัดหมายนะครับ
ครับ อ่ะผอครับให้เปรียบเทียบกันหน่อยครับ ระหว่างก่อนที่จะได้รับงานวิจัยชิ้นนี้เข้ามานะครับในโรงพยาบาลกับหลังที่ได้รับงานวิจัยมาแล้วครับ มาปฏิบัติกันต่อเนื่องกัน ผลมันแตกต่างกันมากไหมฮะ
อันดับแรกก็คือเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ
ครับผม
อันดับที่สองก็คือกลุ่มของพ่อแม่เองเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงข้อมูล
ครับ
นะครับได้ง่ายขึ้นอีกส่วนหนึ่งก็คือ ผู้บริหารนะครับผู้บริหารอย่างพวกผมเนี่ยสามารถนำข้อมูลนะครับที่ได้มานะครับจากระบบเนี่ยนะครับไปวางแผนในการแก้ไขปัญหาจัดทำโครงการให้กับกลุ่มเด็ก
ครับผม
ศูนย์ถึงห้า ปีได้ดีขึ้นครับ
เราทราบที่มาที่ไปกันแล้วนะครับ แล้วเราก็ทราบถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆ ในการใช้งานวิจัยชิ้นนี้แล้วครับ แต่ผมยังไม่เห็นหน้าตาซอฟต์แวร์ หรือว่าหน้าตาที่จะใช้งานเลยครับ หน้าตาเป็นยังไงครับ
ครับ
ผมก็จะชวนคุณโน้ตไปพบกับทีมงานวิจัย แล้วก็
ครับ
เบื้องหลังของงานวิจัยชิ้นนี้
งั้นเดี๋ยวพักสักครู่ครับ แล้วต่อจากนี้เดี๋ยวเราตามไปดูงานวิจัยและก็หน้าตาของซอฟต์แวร์ตัวนี้ด้วยครับว่าเป็นยังไงครับ เชิญครับ งั้นผมขอดูหน้าตาเว็บเพจหน่อยแล้วกันครับหน้าตาเป็นแบบนี้ฮะ
โอเคครับ ก็
จนลืมเบิ่งหันสมุด
ทำงานเพลิน
ลืมหันวันนัดค่ะ
ครับผม
บางครั้งไปหาสมุดหาก็บ่เห็น
และระบบทั้งหมดเนี่ยครับจริงๆแล้วการวางระบบเนี่ยถามกันพื้นพื้นฐานก่อนครับว่า เราวางจากปัญหาแบบนี้ครับ
ครับ
ยากไหมฮะยากกว่าการจัดระบบแบบเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
อ่าก็เหมือนกับคล้ายๆกับการต่อยอดนะฮะก็คือจริงๆ
ต่อยอดกันมา
ตัวทางด้านฝั่งของของพื้นที่เนี่ยเขาก็มีข้อมูลบางส่วนอยู่แล้ว
ครับผม
ซึ่งเราก็เหมือนกับทำปลั๊กอินตัวหนึ่งเข้าไปเสริมเพื่อให้
ครับ
ให้มันตอบโจทย์ทางงานวิจัยครับ
ครับผม
ครับ
งั้นผมขอดูหน้าตาเว็บเพจหน่อยแล้วกันครับหน้าตาเป็นแบบนี้ฮะ
โอเคครับ ก็หน้าตาก็แบบนี้นะฮะเป็น
ครับผม
สีฟ้าๆเนี่ยฮะ
ครับ
อันนี้คือหน้าแรกของระบบเรานะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีในส่วนของสามส่วนที่จะเข้าไปดูนะครับก็จะเป็นของคุณแม่นะครับแล้วก็ผู้บริหารแล้วก็ในส่วนของผู้ดูแลระบบที่จะเข้าไป
ครับ
ใช้งานได้นะครับ
ครับผม
ที่ว่าระบบเช็คข้อมูลได้นะฮะก็อย่างเช่นของคุณแม่นะครับจะเข้าไปเช็คก็คือต้องใส่ user password นะครับซึ่ง
ครับ
คุณแม่สามารถที่จะไปแก้ไขทีหลังได้นะครับอันนี้ก็ใช้รหัสบัตรประชาชนเข้าไปนะครับซึ่งพอเราเข้าไปนะครับก็จะมีในเรื่องของข้อมูล
อ๋อฮะ
ว่ามีลูกกี่คนนะครับอยู่ในนี้นะครับทีนี้ตัวที่ที่
ครับ
real time นี่ก็คือในเรื่องของการตรวจว่า รายงานการตรวจพัฒนาการที่ที่รพสตนะครับว่า
ครับ
รพสตตรวจเสร็จปุ๊บนะครับข้อมูลก็จะโชว์ขึ้นมานะครับว่า
โอ้โห
ผ่านไม่ผ่านนะครับ ช่วง พัฒนาการช่วงเดือนที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นเดือนเดือนที่หนึ่งเนี่ยเขาควรที่จะทำอย่างนี้ได้นะครับก็คือผ่านเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ข้อมูลต่างๆเนี่ยครับ ใครเป็นคนกำหนดครับว่าเราจะใส่อะไรเข้าไปตรงนี้แบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ เรื่องเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยครับก็คือเป็นการวิเคราะห์จาก
ครับผม
มันจะมีแบบฟอร์ม อนามัยห้าห้านะครับที่ทางรพสตเขาประเมินอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
นะครับการประเมินอยู่แล้วแล้วก็เขาเอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมาคีย์ลงในระบบซึ่งเกณฑ์เหล่าเหล่านี้เนี่ยก็ดึงดึงมาจากเกณฑ์ของระบบที่โน่นเลยนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็ดูพิกัดแผนที่ ของเด็กนะครับ
อยู่แถวไหนอะไรยังไงได้หมดเลย
นะฮะ ว่าอยู่ที่ไหนใช่ครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นผู้ดูแลระบบนะครับที่จะเข้าไปคือโดยหลักของผู้ดูแลระบบเนี่ยก็คือจะไปทำการแจ้งนะครับแจ้ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เตือนเพื่อที่จะให้มาเข้ารับการตรวจพัฒนาการแล้วก็เข้ารับวัคซีน
ครับ
นะครับว่า จะใกล้ถึงวันที่จะ มารับวัคซีนแล้วนะอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
แจ้งเตือนเข้ามือถือเราก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปนะครับบางทีตายายเปิด เอส เอ็ม เอส ไม่เป็นฮะได้ยินแต่เสียงติ๊ดๆอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ครับนึกว่านาฬิกาปลุกนะ
แต่ว่า นะครับ ก็เลยก็เลยแก้ปัญหาโดยที่ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปหาแม่นะฮะที่อยู่กรุงเทพเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แม่ก็จะดูแล้วก็โทรบอกตายาย
ครับ
เริ่มต้นนั้นทางเจ้าหน้าที่จะเข้ามาเช็ครายชื่อของเด็กๆที่ครบกำหนดเข้ารับการฉีดวัคซีน จากนั้นจะทำการส่งไปให้คุณพ่อและคุณแม่ผ่าน เอส เอ็ม เอส ตามเบอร์มือถือที่ให้ไว้ โดยทางโรงพยาบาลจะกำหนดให้มีการฉีดวัคซีน และตรวจพัฒนาการทุกวันพฤหัสที่สองของทุกเดือน หลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ก็จะทำการโทรแจ้งคนที่เลี้ยงเด็ก ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นปู่ย่าตายายครับ พอถึงวันนัดเด็กๆก็จะเข้ารับการฉีดวัคซีนและตรวจพัฒนาการ หลังจากการตรวจเสร็จทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการบันทึกข้อมูลลงในระบบ พร้อมส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งผลกลับไปทางคุณพ่อและคุณแม่ และหากผู้ปกครองท่านใดสงสัยอยากทราบรายละเอียดพัฒนาการ หรือรายละเอียดวัคซีนที่ได้ฉีด หรือเด็กๆจำเป็นต้องเข้ารับการฉีด ก็สามารถเข้าไปดูได้ครับ ซึ่งถือเป็นระบบที่ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ แต่ผลที่ได้ครอบคลุมตั้งแต่ผู้ปกครองถึงผู้บริหารโรงพยาบาลเลยทีเดียวครับ
แจ่มแจ้งคุณผู้ชมครับ คือพูดอย่างเงี้ยผมพูดเลยนะคุณผู้ชมยังนึกภาพไม่ออกอย่างแน่นอนครับ ต่อจากนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าการใช้โปรแกรมแบบนี้ครับ แล้วก็ไปสู่สถานที่จริงๆ ปฏิบัติหน้าที่จริงๆเนี่ยนะครับ เราจะใช้งานให้เกิดประโยชน์ยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลก่อนดีกว่านะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ฮัลโหล ก้อยบ่ลูก
อย่าลืมพาน้องแพรไปฉีดวัคซีนกับคุณหมอจ่อยด้วยนะ และตรวจพัฒนาการด้วย
เออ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 ได้แม่สิพาไปดอกวันที่สิบสามบ่
ค่ะเก้าโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
เออเออเออ
แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
จากผู้ส่งสารนะครับที่เป็นคุณแม่นะครับตรงนี้เป็นส่วนของผู้รับสารเป็นคุณยายแล้วครับเชิญครับ ยายสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
นายคิดว่าวิธีนี้สะดวกกว่าไหมครับ
สะดวกค่ะ
สะดวกใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันอันนั้น ค่ะ มันมีวิธีนี้มันก็ดีมันมันบ่ได้ลืมนะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเคยลืมเหรอครับปกติครับ
เคยลืมค่ะ
ลืมลืมยังไงไล่ผมฟังหน่อยยังไงฮะ
ค่ะ เอาบางทีก็ข้างแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันก็ยุ่งยากกับลูกกับหลานจนลืมเบิ่งหันสมุด
ทำงานเพลิน
ลืมหันวันนัดค่ะ
ครับผม
บางครั้งไปหาสมุดหาก็บ่เห็น จนลืมเลยล่ะค่ะ
คือปกติเด็กทั่วไปครับคุณผู้ชมครับเขาก็จะมีสมุดที่เป็นขออนุญาตนะครับสมุดเอ่อคล้ายๆอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างนี้นะครับเป็นสมุดที่บอกหมดว่าฉีดวัคซีนอะไรบ้างแล้วก็วันไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่พอคนเราเราเลี้ยงหลานอยู่บ้านเนาะ
ค่ะ
เพลินอะ
มันวุ่นๆเลย
ลืม ลืม
ค่ะ
บางทีอนามัยก็อยู่ใกล้ๆนี้นะฮะแต่ก็ลืมได้เหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นครับ เวลามีวิธีนี้มารู้สึกว่าสะดวกขึ้น
ค่ะ สะดวก
ที่บอกเคยลืมเนี่ยครับเคยมีเหตุการณ์อะไรที่ลืมแล้วปกติแล้วแก้วิธีปัญหายังไงครับพอลืมแล้วแก้ปัญหาไงครับ
อ๋อ ก็บางครั้งก็ มันยุ่งยากมันต้องแล่นไปถามหมอแล้วบางครั้งนะ
ครับผม
ค่ะต้องโง่ไปถามหมอบางครั้งหมอบ่อยู่จั่งซี้
ถาม ถามหนึ่งในแพทย์เขาเลยครับผม
ค่ะ จั่งซี้ล่ะ
หมอไม่อยู่อีก
ค่ะ
ไม่รู้ที่วิธีไปรู้จะใช้ทางไหนแล้ว
เออ ค่ะ เพราะมันบางครั้งมันมันเลยมื้อไปแล้วนะค่ะ
ครับผม
จักสิเฮ็ดจั่งใดนี่ก็มันเลยบ่สะดวกจั่งซี้ล่ะ
ครับผมนะฮะตอนนี้หลานก็ได้วัคซีนครบถ้วน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบนี้นะครับผมคุณนะครับท่านไหนครับหลานท่านไหนครับที่จะพาไปนี่คนนี้นะฮะน้องอะไรเอ่ย
คนนี้ค่ะ จ้าน้องแพรน้องแพรมาค่ะ
น้องแพรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนลูก
น้องแพรเตรียมตัวยังลูกเตรียมเตรียมตัวไปฉีดวัคซีนกัน
เตรียมตัวแล้วค่ะกำลังจะพาไปพอดีเลย
ป่ะไปฉีดวัคซีนกันเนาะ
ไปมาฉีดวัคซีนนะลูกเนาะ
ไปฉีดฉีดวัคซีนกันเนาะป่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 ะ
ไปอู้นี่สมุดไป ไปน้องแพรไป
ป่ะเชิญครับคุณผู้ชมมาฮะเกิดผมอยากรู้ครับว่า มีกรณีไหนที่ อุ้มหลานอุ้มลูกมาฉีดวัคซีนซ้ำไหมฮะครับ
โอกาสรอดมันจะน้อยค่ะ
อ่ามาเลยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ เออผมพาน้องแพรมาฉีดวัคซีนด้วยครับแล้วก็อันนี้เป็นสมุดบันทึกสุขภาพครับจริงๆแล้วมาถึงปั๊บเนี่ยต้องทำยังไงก่อนครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก่อนอื่นนะคะสำหรับเด็กที่จะมาฉีดวัคซีน
ครับ
มาถึงตอนแรกเราก็จะมีค้นประวัติเด็ก
ครับ
ตามแบบบันทึกเนี่ย อย่างของน้องแพรเด็กหญิงศศิวิมลควินราม
ครับ
น้องแพรก็จะต้องมารับวัคซีน แล้วเราก็จะให้น้องแพรไปชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง แล้วก็ตรวจพัฒนาการที่ห้องโน้นค่ะ
เอาละครับน้องแพรไปลูกไป
สายแพรเชิญทางโน้นค่ะ
ไปไปลูกไปเลยไปเลยไป
ค่ะสำหรับน้องแพรนะคะ ตอนนี้อายุหนึ่งปีหกเดือน
ครับ
เราก็จะเทียบตามเกณฑ์ อันนี้เป็นเกณฑ์น้ำหนักของเด็กผู้หญิงหนึ่งปีหกเดือนก็ สิบแปดเดือน
ครับผม
สิบแปด เดือนก็จะอยู่ตรงนี้
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมฮะ
น้องแพรได้สิบห้า กิโล แพรจะ overweight แล้ว <laughs> แพรเกิน
ใกล้จะเกินแล้วครับผมต้องลดลงมานิดนึง
<laughs> ต้องลดน้ำหนักลงแล้ว น้ำหนัก
แล้วส่วนสูงอะฮะ
ผ่านค่ะนี่ตามอายุน้องแพรนี่
ครับ
เขาสูงได้แปดสิบแปด ผ่านเกณฑ์แล้วค่ะ เพราะว่าเกณฑ์มันต้องตั้งแต่แปดสิบแปดขึ้นไป
ครับผมและที่อื่นๆเขาจะเหมือนกันอย่างนี้ป่ะครับ
เหมือนเหมือนกันค่ะ
ครับผมสบายไหมคะ สบายเนอะสบายสบายเอาละครับนี่จะก้าวเข้าสู่ขั้นตอนการฉีดวัคซีนแล้วนะครับฉีดวัคซีนได้เลยป่ะฮะ
ยังค่ะ เราต้องตรวจพัฒนาการก่อนค่ะ
ตรวจพัฒนาการก่อน
ค่ะ ขวบครึ่งเราจะมีเกณฑ์ให้อยู่สี่ข้อว่า
ครับ
เด็กใช้ช้อนตักอาหารทานเองได้ไหม
ครับ
แล้วก็เขาพูดได้สามคำไหม
ครับ
วิ่งได้หรือยัง แล้วก็เราก็จะมีชุดเครื่องมือตรวจพัฒนาการนี้ค่ะ
ครับ
เทสสามคำ
ครับผม
แพร เรียกแม่อ้วนลูก แม่อ้วน เรียกแม่อ้วนเร็ว
คือก็จะมีการซักถามถามไถ่กันครับว่า
ค่ะ
เป็นยังไงที่ผ่านมาเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับแล้วอยู่บ้านแตกต่างกับที่อยู่ที่นี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เด็กบางคนสมมุติเอากรณีแรกก่อนนะครับไปฉีดไม่ทัน
ค่ะ
ฉีดไม่ทันจะส่งผลอะไรกับเด็กไหมฮะ
ถ้าไม่ทันจริงๆ เราจะมารัน เราจะมีโปรแกรม โปรแกรมสำหรับเด็กที่ฉีดวัคซีนช้าเขาก็จะมีของเขาก็จะมีเกณฑ์ของเขาไว้อยู่ค่ะว่า
ครับ อ๋อครับ
เราอาจจะไปเจอเด็กตอนห้าเดือนหกเดือนแล้วยังไม่ได้อะไรเลย
อ่า ครับ
เราก็จะมีเกณฑ์ของเราซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเขาจะตั้งเกณฑ์ไว้ให้เราค่ะ
ครับผมเกิดผมอยากรู้ครับว่า มีกรณีไหนที่ อุ้มหลานอุ้มลูกมาฉีดวัคซีนซ้ำไหมฮะ
อ๋อกรณีอย่างนั้นจะมีประเภทที่แบบว่าสมัยก่อนที่เรายังไม่มีระบบที่ติดตามด้วยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
มันก็จะมีบางคนที่แบบว่าไม่อ่านหนังสือตามใบที่เรานัดไว้ข้างหลัง
ครับ
ก็เห็นเพื่อนบ้านเขาเดินอุ้มลูกอุ้มหลานก็เดินตามเข้ามาค่ะ
ก็อุ้มตามกันมา
แต่พอมาถึงพี่ตรงนี้พี่ก็จะเอ๊ะ เด็กคนนี้ทำไม เหมือนเพิ่งเคยเจอกันเมื่อเท่าไหร่ เราก็จะเพื่อความแน่นอนเราดูในเอกสารเราแล้วว่าเด็กคนนี้ได้แล้วนะ
ครับ
เพื่อความแน่นอนอีกทีเราจะไปดูที่คอมพิวเตอร์เรา
ครับ ครับ
อ่ะเราก็รู้ว่าแล้วแล้วว่าเด็กคนนี้ได้ไปแล้ว
อ๋อ
เราก็จะมาบอกปู่ย่าตายายว่าเป็นเดือนใหม่นะ
ครับ ครับอ๋อ
อะไรอย่างนี้ไม่ใช่วันนี้อะค่ะ
มีแต่กรณีที่เกือบไปครับคุณผู้ชมครับเกือบจะโดนฉีดครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดเด็กไม่ได้รับวัคซีน
ครับ
เกิดเด็กเป็นอะไรเป็นโรคพวกคอตีบไอกรนบาดทะยักที่เขามีวัคซีนฉีด
ครับ
ถ้าเด็กเป็นแล้วโอกาสที่จะรักษาโรคนี้มันจะไม่หายโอกาสรอดมันจะน้อยค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่แรกเกิดถึงห้าขวบ
ห้าขวบค่ะ
สำคัญมาก
ค่ะ
เอาละครับหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จนะครับก็จะมาอยู่ที่ขั้นตอนตรงหน้าจอคอมพิวเตอร์นี้แล้วล่ะตรงนี้เป็นขั้นตอนอะไรครับผม
ขั้นตอนการลงข้อมูลของเด็กที่เราฉีดวัคซีนไปนะคะ
ครับ
อย่างกรณีนี้น้องแพรฉีดไปแล้วเราก็จะมาลงข้อมูลของน้องแพร
คุณพี่ครับหลังจากที่มีระบบเข้ามาแล้วหลังกับก่อนเปรียบเทียบให้ฟังหน่อยครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ยังไม่มีระบบนี้
ครับ
เด็กจะพลาด การมาฉีดวัคซีนคือไม่มาตามนัดนะคะ
ครับ
คือผู้ปกครองจะลืมไปเลยว่ามีหรือไม่มีนัดหรือไม่มีนัด ด้วยความที่แบบว่าใส่ใจกับการประกอบอาชีพมากเกินไปค่ะค่ะ
ต้องทำงานครับครับ
ก็เลยไม่ก็เลยจะพลาดนัดกันตลอดแต่พอมีระบบนี้เป็นระบบการเตือน
ครับ
เด็กจะเด็กจะได้รับวัคซีนตามนัด
ปกติเคยพลาดประมาณ
ปกติ
โดยเฉลี่ยประมาณต่อเดือนพลาดการเคลื่อนคาดเคลื่อนการมาฉีดนี้ประมาณอ่ะผมตีซะห้าราย
อ่าค่ะ
หลังจากมีระบบเข้ามาปั๊บ
เต็มร้อยเลยค่ะเด็กมาตามนัดหมดเลยค่ะไม่มีพลาดเลยค่ะ
ไม่มีพลาดกันเลย โอ้โหระบบนี่ใช้งานได้ดีจริงๆนะคุณผู้ชมครับนี่คือเสร็จขั้นตอนของทางเจ้าหน้าที่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับนี่เหมือนจะสุดท้ายแต่ยังไม่สุดท้ายครับเพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายอยู่ที่ไหนนะครับไปดูกันครับเชิญครับ
เมื่อก่อนดิฉันก็จำไม่ค่อยได้นะคะ ช่วงหลังๆเขามี เอส เอ็ม เอส มาบอก อย่างน้อยมันก็ช่วยเตือนความจำของเราอีกทีหนึ่งค่ะเอ่อดิฉันไม่ค่อยถนัดเรื่องอินเทอร์เน็ตค่ะ แต่ก็มีสามีและน้องสาวเข้าไปช่วย เขาก็สามารถบอกให้เราได้รู้ว่าพัฒนาของพัฒนาการของลูกเราอยู่ในช่วงไหน เอ่อปกติหรือไม่ เอ่อผิดปกติไหม แล้วก็พัฒนาการในช่วงนี้เขาสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้าง ขอขอบคุณงานวิจัยที่มีระบบนี้ขึ้นมาอย่างน้อยๆก็ได้ช่วยเตือนความจำให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองที่เลี้ยงดูบุตรหลานของท่านนะคะ เอ่อมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราที่ทำงานนอกบ้านแล้วค่ะ
เอาละครับวันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนเลยครับทั้งผู้ส่งสารทั้งผู้รับสารครับผมอยากให้อาจารย์ฝากอะไรเล็กน้อยครับสำหรับคนที่รับชมอยู่ตอนนี้ครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ สำหรับผลงานวิจัยชิ้นนี้ก็ได้ยืนยันแล้วว่าเครื่องมือที่เราได้พัฒนานะครับเกิดประโยชน์ต่อวงการด้านสาธารณสุขครับจึงฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ถ้าหากเป็นไปได้ก็ นำ ระบบที่เราได้พัฒนาขึ้นนี้ไปปรับใช้นะครับ
ครับผมอาจารย์จะมานิ่มๆอย่างนี้ทั้งรายการเลยนะครับผมครับผมก็อย่าลืมครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งถึงห้า ขวบครับก็เป็นวัยที่ต้องประคบประหงมกันหน่อยครับในเมื่อเขากำเนิดขึ้นมาแล้วนะครับก็ต้องดูแลเขาอย่างดีที่สุดครับผมห้าขวบครับแค่นั้นเองครับอย่าลืมนะครับว่าสำคัญสุดๆจริงๆเอาละครับรายการของเราครับหมดเวลาลงเรียบร้อยแล้วนะครับครั้งหน้าจะไปดูงานวิจัยชิ้นไหนกันก็ติดตามชมแล้วกันวันนี้ขอบคุณหมดเลยครับทั้งนักวิจัยนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ที่นี่หลานด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านขอบคุณนักวิจัยของเราขอบคุณนะคะคุณลูกค้าเอาทานต่อลูกทานต่อทานต่อ ครั้งหน้ากลับมาพบกับรายการของเราใหม่นะครับกับรายการ นั่นแหละครับผมจะไปดูงานวิจัยชิ้นไหนนะครับติดตามแล้วกันครับเพราะงานวิจัยช่วยไทยได้ครับครั้งนี้ลากันไปครับสำหรับนทวัฒน์แล้วก็พี่ๆทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ โอเคครับงั้นไปกันเลยคุณผู้ชมครับครับ ไม่รู้ไม่รู้จะตามอาจารย์หรือตามอาจารย์ อะไรใส่สีสีน้ำป้าย ไปถ่ายเลยตรงนู้นอยู่นี่โอ้ยนั่งหน้าวันนี้นั่งหน้าเป็นเมียน้าแล้วตู้เออนะครับอ่าแล้วถึงแล้วครับ